สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับบ่าวเหนือสาวอีสานมากินพาเที่ยวครับ วันนี้ พี่สาวมารับ
พี่สาวมารับไปลุยงาน
พี่สาวมารับ จะไปลุยงานใหม่ ก็เลยมาแวะปั๊มเลย
แต่พี่สาวไม่อยากออกกล้อง
ไม่อยากเอากล้อง นี่ครับเป็นปั๊ม เป็นร้านอาหาร เป็นร้านอาหารเหมือนถ้าถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นตามข้างทางเนาะ
ก๋วยเตี๋ยว
เป็นอาหารข้างทางเป็นปั๊ม นี่ นี่มาม่า มาม่านี่กาแฟ นั่นอย่างนะพี่เหรอ
ข้าวผัด
ข้าวผัดกิมจิ
ข้าวกิมจิ
นี่ข้าวผัดกิมจิ
อันนี้
นี่มาม่า
มาม่า
และนี่ก๋วยเตี๋ยวดำ จ๊ะจังเมียน ซื้อนม อันนี้ของพี่แวว แซ่บบอก
อืม
ไม่ชอบกล้องเท่าไหร่นะ
ไม่เคยชอบฟังแบบ
สองคนนี้ไม่ชอบกล้องเท่าไหร่
ปั๊มน้ำมันยังมีผัดไทยด้วยเหรอ
อยากรู้หน้าตาเป็นยังไงผมก็ลองดู
ไม่ให้มือมือ แม่ครัวเป็นคนไทยเหรอ
หมดแล้ว
เรียนแบบมาเหรอ
อืม
นี่อะไร ของพี่ไม่เหรอน้ำซุป
ไปเถอะเถอะ เดี๋ยวจะลงคอ จะน้ำมาม่าก็ได้
ใช่ปะ เมาเหล้าอยู่ หนังลงขดทรมานเลย วิ่งนี้
เอ็มซีไปจิบไปคิดตัวให้เขารถไป ตายพอดี
แล้วคืนนี้พวกผมไปนอนไหน
บนร้านเหรอ
นอนในร้านเลยเหรอ
มีห้องอยู่
อยู่ระเบิด
กินตั้งเยอะเลยเมื่อคืนนู้
ไม่อร่อย
ไม่ใช่สิบกว่าขวดมั้ง
เขาไม่ทำงานกันเหมือนเมื่อวานเลย
ก็พี่คนที่แววของโกดัง
หรอ
วันนั้นไม่ได้ไป
แกเอาอืมแกต้องมาจัดของรอ
เลยนั่งกินกับแกสองคนอ่ะโอ้โห
กินสองคน
แล้วพี่ แล้วให้พวกผมสตาร์ทงานวันไหน ให้หาห้องก่อนเหรอ
ห้อง ห้องไม่ยากหรอก
อยู่ทำงานวันไหน
พรุ่งนี้เลย
ตรงนี้เลย
ไหวไหม งานร้านอาหารมันจะยุ่งเลยว่ามันการเตรียมของอะไร
อืม
แล้วก็จะยาลูกค้าเข้าตอนเย็นทีเดียวตีมาสามสิบโต๊ะพร้อมกันอ่ะ คนเดียวทำไม่ทันไง
ก็ต่อไปรอหนูกับพี่ถึงทำอาหารเป็นแล้วก็ให้พี่อยู่ข้างกับพี่อยู่ข้างหน้าร้านเลยสองคนอยู่ในครัว
ปกติก็หน้าร้านนี่แล้วพี่อ่ะ
บ่นกันอยู่ข้างในครัวสองคนนั่นแหละ
เอาแล้วพรุ่งนี้พี่ก็อยู่กับพวกผมนะเหรอ
อยู่ ไปไหนเนาะ อาจจะมีไปนู่นมานี่ได้บ้างไงมันก็จะสะดวกขึ้นเผื่อใครไปรับใกล้ๆสองหมื่นห้าหมื่นเข้าไปไง คนหารอหางานรอก็มีแล้วป่ะเนี้ย รอถึงมาอย่างเดียว
อืมไม่มีเวลาไป
ถึงกินมาม่าเนี่ยมันโล่ง คน
ไม่ว่า
มาม่าไก่เนี่ยกิมจิ ไปนี่ก็คือจะจะโปรโมทอาหารเหนือก่อนนะเนี่ย
ที่ไหน
นี่แหละอยากให้ทำอาหารเหนือหน่อย
ก็มีคนเหนือแถวนั้นหรือเปล่า
มี
ของคนหน้าไม่
ของไอ้กันที่
อืมนั่นแหละ
ข้าวไม่อร่อยต้องทำเลย
หืม
ข้าวไม่อร่อยต้องทำ
ให้เยอะด้วย
ถ้ามันให้ทำกับข้าวช่างเคยทำนะทำไม่ต้องเก่งนะทำตามที่เคยทำอ่ะเราใช้สติสมอง ว่าต้องเพิ่มอะไรต้องลดอะไร ไม่ต้องไปฟังเขาตอนแรกอ่ะถ้าเราลองทำอันนี้สิ เราก็ทำของเราเขาก็จะนั่นเรา ก็คือพี่จะพยายามเน้นว่าอย่าไปยุ่งคนอื่นไง คือ
ไอโซนข้างบน
อันนี้ไม่ได้เห็นหน้าพี่นะ
โซนข้างบน
นี่เป็นร้านร้านอาหารแล้วเวลาเขากินเสร็จเราก็เอาเอาเอาจานไว้ตรงนั้นนะพี่นะ
อืม เอาโอ้
ไทยสาวอีสานนั้น
ป่วย เอาพี่เบียร์ไปคีบตุ๊กตาม้าเมื่อกี้ ฝีมือนะคีบรอบเดียวได้เลย
อ่าพี่ กาแฟ
โอ้ยหนอ
บริการคนขับรถเหรอ กลัวคนขับรถหลับ
จริงๆแล้วก็มีแต่คนขับรถมาบริการลูกค้า
เป็น ปั๊มน้ำมันเนาะ
ตอนน้ำมันถูกขับรถ
เหนื่อยกินเหล้าเมื่อวานกินหลาย
อืม ทุ่มเทในการกินโพด อิ่มแล้วเหรอเดี๋ยวหนูไปเก็บเนี่ยก่อนเดี๋ยวผมนั่งพักก่อน พี่วางหมดแล้วพี่หลานดิ
นี่เวลาเก็บ
เบิ้งนี่เบิ้งนี่เบิ้งข้าวผัดกิมจีนี่
จะจะเก็บบ่
แซ่บบ่แซ่บเบิ้งเอา
มันบ่อร่อย
อืม ให้หลานเนาะ ให้มากนะเขาให้เยอะ อ๋อตรงนี้เต็ม
เอาไปไว้ก่อน คนละเจ้า
ร้อยยี่สิบโมง ไม่ใช่นาน
นั่งก่อน
สี่โมงครึ่งห้าโมงเราไม่รีบร้อน ให้กินเลยเหรอดิ ต่อก่อนเรียบร้อยแล้ว
กินเลย
โอ้เก่งเนาะ
จับได้แรกเลยเนาะ
อืม รอบแรกได้เลยด้วยนี่
อีกสามใบไม่ได้สักอันเลย
ลุงนั่นเห็นคีบได้ตกใจเลย ตื่นเต้นเลย
พี่กระโดดตบมือดีใจอ่ะ
ตบมือ
ดีใจเหมือนเด็กตบมือ รอบรอบสิบปีแล้วไม่ได้ได้เลย
อ้าวบอกนี่กัน ไปทางข้างนอกนะ
ไปข้างนอก
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ของเล่นของเด็ก หยอดเหรียญ หยอดเหรียญกดเอาครับเนี่ยสามพันสองพัน นี่แหละครับ ที่นั่งพัก ตู้หยอดน้ำก็มี นะครับบ่าวเหนือเก็บบรรยากาศแบบ ที่บ้านเขาคนบ้านเขาอาจจะไม่ได้เห็นเนาะบ่าวเหนือก็เลยมาเก็บบรรยากาศ นี่ก็ตู้หยอดน้ำครับตู้กาแฟ หยอดน้ำ เอาเงินใส่ลงไปก็กดนะครับกดปุ่มว่าจะเอาไหน มันเขาเขาจะบอกราคาเนี่ยครับนะพันสามร้อยเขาก็หยอดพันสามร้อยก็จะได้น้ำโคก
ไม่ใช่ที่ที่คีบตุ๊กตา
<laughs> นี่ นั่งรอสาวสารมาห้องน้ำตะกี้ นี่ก็หยอดแก้ว
เจ้ากาแฟ
เออแก้วกาแฟ
กาแฟฮ้อน นี่ใส่บัตรได้ ได้ทั้งบัตรทั้งเหรียญ
อ๋อ
นี่จ้ะธนาคารนี่พนักงานหยอดกาแฟบ้านเขาเองใส่บัตร เอ ที เอ็ม กดได้เลย
วันนี้จะลงไปใต้จะไปหางานครับได้ละงานเนาะ
ยังบ่ฮู้แต่ว่าเป็นงานอย่างแท้ๆเออ
เออแต่ยังบ่รู้นะครับ
เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆบ่ฮู้ว่าจะมีอัปเดตเวลาอัปเดตหรือเปล่า
<laughs>
จะไปฝึกงานใหม่อยู่
น้ำตกคุณเหรอ กลางไปได้อะ ใช่ไฟมั้งเนาะ
เออใช่ไฟ ที่เป็นที่จริงเป็นซุปกุหลาบเนี่ย กับองุ่น แต่มันฮ้อนหลายแล้วมันยังบ่ออก
โอ้จระเข้ตัวนี้ นี่ปั๊มบนทางด่วนเนาะ
อืมปั๊มบนทางด่วนบ้านเขา
บนทางด่วนเขาเขาบ่ขึ้นทางด่วนเขาก็บ่ได้บ่ได้เขาปั๊มมันเนี่ยแต่ถ้าปั๊ม
มันมีปั๊มน้อยๆ
เออถ้าปั๊มน้อยๆอยู่แถวข้างล่างแถวหมู่บ้านนี่ก็บ่มันก็บ่มีที่พักแบบนี้เนาะ
อืม ใช่แบบที่มีตู้กาแฟอยู่ทุกจุดเลยนั่นก็มีข้างในพุ่นในซุ้มพุ่นก็มี
เออ
กังหันลม รถหลายมีเครื่องพักเติมน้ำมันเติมแก๊สเติมหยังอยู่ในนี้หมด
เออ
ขอบคุณพี่ทุกคนเนาะ
อืม
ที่ถามข่าวบ่าวเหนือกับสาวอีสานเป็นยังไงคือเงียบแท้บ่าวเหนือกับสาวอีสานเป็นนอนอยู่ห้องหน้าสาวอีสานแต่มันไม่มี ไวไฟ
มี ไวไฟ เนาะบ่ได้อัพ
เลยไม่ได้อัพคลิปไม่ได้ถ่ายคลิปให้พวกพี่เลยมันมี
คลิป
ไวไฟ เปิด สามจี มันก็โหลดมาได้เนาะ
รถบ่ได้
อืม รอเข้าที่เข้าทางแท้ๆก่อนเนาะ
อืม วันนี้ก็เลยมาถ่ายนั่งรถจะไป ที่งานใหม่นะเนาะ
อืม
เลยได้ถ่ายครับถ่ายพี่
ยังบ่ฮู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องไปสู้ดูก่อน
เออ มาถ่ายให้สำหรับคนที่มัน บ่มีโอกาสได้มาเกาหลี
อยากเห็นเกาหลี
อยากเห็นเกาหลีว่า ว่าบ้านเขาเมืองเขาเขาเขาทำตัวแบบในปั๊มน้ำมันบ้านเขาเป็นแบบใดนะครับนี่มาถ่ายคุณกับปั๊มน้ำมันนะครับนั่นนะ
นั่นปั๊มน้ำมันกับแก๊ส
แต่ ถ้าเป็นภาษาเกาหลีเรียกว่าจุดพักรถเนาะ
อืมจุดพักรถ
มันจะเป็นจุดพักรถ นะครับยังใหญ่เลยนะครับ ตีตอนนี้นะ
ชอบไหมคะ
โอ้ ปั๊มยังใหญ่เลยเนาะ เปิดที่มีโรงจอดรถจอดรางเนาะ
อืม
คุณก็ยังจะเป็นปั๊มมีแก๊สบ้านเขาใช้แก๊ส
อืมถึงแก๊สถึงน้ำมันคือกัน
อืม พูด ปั๊มรุ่นใหญ่ๆเลยนะครับ
ของเต็มรถ
ของเต็มรถเลย
อืมแล้วพี่เพิ่นก็
วันนะครับนี่ของผมเต็มรถมองหนังผมมีหน่อยเดียวนะนี่ มีแจ้แงะหน่อยเดียว
เดี๋ยวจะให้ดูของในรถดู จะรู้ว่าของน้อย
<laughs> ของเต็มเลยครับ
ดูสิ
ครับผม สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้ว มาหากันอีกแล้ว <laughs> ไป go เขา